With you.
โยหวัดดีครับ โยหวัดดีคุณด้วยนะครับ วันนี้ผมมา แจกไม่ใช่ดิ แจกถูกแล้วแหละคนดู แจกบอกรีวิว addon furniture นะครับ ก็สามารถ เอาไปเล่นกันได้นะครับคุณดูผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปดูคลิปกันเลย ขี้เกียจตัดต่อครับผมกดเลยนะ ได้ไม่รอนานนะครับคนดู คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด ไลค์กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คนที่เข้ามาก็จะเยอะอยู่นะ คนที่เข้ามาก็เยอะอยู่นะคนดู ผมก็จะน่าจะรีวิวไม่หมดหรอกนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะ นี่ผมก็เล่น Minecraft 1.10 1.19.63 นะครับ หรือว่า 62 ไม่รู้นะก็ ขออภัยด้วยนะครับพอดีผม ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับว่าให้ผมลงมอดอะไรหรือว่าให้ทำอะไรอีกก็อย่าลืม คอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เข้ามาวางของเลยนะครับ let's go อันแรก โอ้ยค้าง อันแรกก็วางเลยนะคนดู ปึ๊บ โอ้โหค้าง มืดอีกเจริญ มืดอีกเนาะเจริญพร เรามารีวิวโต๊ะเลยนะครับ โต๊ะก็สามารถนั่งได้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะคนดูโต๊ะ กดคลิกนั่งนะดูกดค้างนั่งนะ นี่นะกดค้างนั่ง ประมาณนี้แหละ ต่อไปก็นี่นะครับ เป็นรั้วนะครับรั้วการบ้านนั่นเอง ผมก็จะสาธิตให้ดูนะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่หว่าที่เปิด นี่ว่าอะไรวะคนดู ขอข้ามเลยนะ นี่ก็เป็นกองไฟนะครับผม นี่ข้างบนที่อันนี้นะข้างบนที่คนใช้นะคนดู นี่เป็นอย่างนี้นะคนดู เยดุยอันนี้ก็เป็นโต๊ะครับ ใช่ไหมวะ ใช่ คนดู ขออนุญาตนะครับ นี่คืออะไร คืออะไร ใส่ นี่ที่ใส่ดอกไม้นะครับคนดู ถ้าเสียงไมค์ช็อตก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปก็โต๊ะนะคนดู นี่ก็โทรศัพท์นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยโทรศัพท์ ต่อไปเลยนะคนดู ไปอย่างรวดเร็วนะครับคนดู อันนี้ก็เก้าอี้นะครับคนดู เย็ดดูสามารถนั่งได้ด้วยนะ สามารถเอาไปตกแต่งได้นะคนดู นะครับรั้ว ไปก็รั้วนะคนดูอันนี้รั้ว ประมาณนี้นะรั้ว ดู เดี๋ยวก็กระถางดอกไม้ เอ้าบัก นี่ก็ ตู้เก็บของนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอภัยถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับได้ยินเสียงเบาก็ขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับคุณดู นี่ผมใช้มือถือเล่นในการ เก้าอี้วะโคตรไฮเทค ผมก็มารีวิวเตียงก่อนนะคุณดู ไม่รู้ว่า เฮ้ยนอ ผมไม่รู้ว่านะผมไม่รู้ว่าสามารถนอนได้ไหมขออนุญาตปรับเป็นตอนมืดนะครับคุณดู นอนไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ เอา ก็จะเรียงเลยนะคนดู เพราะว่ามันคลิปมันยาวเกินไปนะ ก็จะประมาณนี้แหละคนดู นี่นะ ประมาณนี้นะเตียง คนดู อันนี้ก็จะเป็นเตียง จะประมาณนี้นะ เราสามารถได้ด้วยนะครับ รีวิวให้คนดูก็ดูแล้วกัน นี่นะ นี่นะ จานก็จะประมาณนี้ ก็สวยอ่ะ ดู อันนี้ก็เหล้านะคนดู เหล้าหรือเปล่าไม่รู้ขอ เก็บดอกไม้นะครับ โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊มบ๊ายบายครับพี่น้อง
อยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำ ฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการ ฉันได้แค่รอได้แค่ฟอไม่ได้คอ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอย อยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำ